รักษาเอกลักษณ์อัตลักษณ์ แล้วก็มาตรฐานของภูมิปัญญาอาหารไทย โดยเฉพาะเรื่องของการปรุงเมนูผัดกระเพราในคอนเซ็ปต์แบบ Authentic and Beyond เนี่ยเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าเมื่อกี้ท่านเองก็เน้นย้ำนะเรื่องความ
ค่ะ
original ครับ
ก็ความเป็น authentic ก็คือความเป็นอัตลักษณ์เนาะแล้วก็ท่านก็พยายามจะสร้างความเป็นอัตลักษณ์ของกะเพราผัดกะเพราไทยเนี่ยให้มันทุกทั่วทั้งโลกเนี่ยได้รู้ว่าลักษณะของผัดกะเพราเป็นยังไง
ครับ อ่า
นะคะในในในรูปแบบของไทยจริงๆ เพราะฉะนั้นคำว่า authentic ก็แน่นอนมันก็ต้องมีใบกะเพราและเป็นส่วนผสมซึ่งเป็นกะเพราไทยนะคะเพราะในต่างประเทศก็มีลักษณะสายพันธุ์ที่เกิดกลิ่นแบบนี้เหมือนกันอย่างเป็นพวกตระกูลพวกโหระพาต่างๆหรือ basil ต่างๆแต่
Basil คือโหระพานะแต่ถ้ากะเพราบ้านเราก็เรียก
ใช่ ใช่
Holy Basil ไหมครับ
มันก็คือไทย
กะเพราเลย
ใช่ค่ะกะเพรา
Holy Basil เป็นเหมือนกับเป็นชื่อเฉพาะ
ชื่อเฉพาะ
เป็นชื่อ
เฉพาะ
ใช่
เฉพาะอ่า
อ๋อเราเรียกกะเพราไปเลยต่อไปเนี้ย
กะเพรากะเพรา
ค่ะ มันมันก็กลิ่นต่างมันจะมีลักษณะของกลิ่นกลิ่นน้ำมันหอมระเหยที่ต่างกัน
ครับผม
นะเพราะฉะนั้นความเป็น authentic ก็คือต้องใช้กระเพราไทยผัด
อ่า
นะคะกับเนื้อสัตว์
อือฮึ
นะคะส่วนส่วนผสมอื่นๆมันก็แล้วแต่แต่ละที่แต่ละประเทศที่เขาจะใส่เพิ่มลงไปอันนั้นมันก็จะไม่ใช่อัตลักษณ์อัตลักษณ์ของเราก็จะมีใบกะเพรากับเนื้อสัตว์ที่ผัดแล้วก็ปรุงรสด้วยเครื่องปรุงรสอื่นๆนะโดยมากถ้าจะเป็นดั้งเดิมก็จะเป็นอาจเป็นแค่เกลือนะคะหรือหรือหรือในสมัยก่อนที่เขามีแข่งผัดกะเพรากันสมัยจอมพลป.จะเป็นแบบท่านก็จะใช้พวกความเค็มจากเต้าเจี้ยวก็ดีหรือน้ำตาลปี๊บอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะมันเพราะว่าลักษณะการผัดเนี่ยเป็น
ครับผม อืม โอ้มีจีนปนๆหน่อยนะ
cooking method ที่เราได้รับอิทธิพลมาจากจีนไม่ใช่ไทยแท้
อ่า
นะคะเพราะในลักษณะการผัดอย่างเงี้ยก็ก็จะเป็นน้ำมันแล้วก็เอามาโดนไฟเร็วๆแล้วก็ใส่พืชลงไปอ่ะก็คือกระเพรานี่มันมีกลิ่นหอม
ฮะ ครับ ครับ
นะเพราะฉะนั้นความเป็นอัตลักษณ์แน่นอนต้องมีใบกะเพราไทยกับเนื้อสัตว์นะคะหลักๆส่วนเครื่องปรุงรสก็ก็อย่างที่บอกก็จะมีเกลือน้ำปลาหรืออะไรที่เป็นแบบไทยนะคะเข้ามาผสม
อืม ครับผม
คราวนี้ความเป็น Beyond มันก็คือเนื่องจากว่าพอนานๆไปมันก็มีการผสมกลมกลืนทางวัฒนธรรมการกินแต่ละประเทศก็ดีจากจากความทันสมัยของการปรุงอาหารก็ดี
ครับ
นะจากความเทคโนโลยีในการประกอบอาหารต่างๆก็เกิดความทันสมัยในรูปแบบหลากหลาย
อ่าฮะ
นะอาจจะปรุงรสด้วยด้วยอ่ะอื่นๆเพิ่มเพื่อให้มันเกิดความว้าวขึ้นเพื่อให้มันเกิด
อือหือ
complexion ของกลิ่นรสหรือความตะการตาของจานอาหารขึ้นอันนั้นคือ
ครับ
authentic ซึ่งอ่าไม่ใช่โทษทีค่ะอันนั้นคือ
อ่า Beyond ครับ
beyond
Beyond
ซึ่งแน่นอนก็คือปรุงส่วนผสมอื่นๆลงไปเพิ่มได้หรือใช้ cooking method ที่น่าสนใจทำให้มันน่าสนใจขึ้น
อันนี้หมายถึงเรื่องในการแข่งขัน
ใช่
ใช่ไหมครับ
ด้วยแล้วก็ในปัจจุบันด้วยผักก็ในปัจจุบันด้วย
และในปัจจุบันนี้
แล้วอย่างหนึ่งถ้าเกิดเห็นเมื่อกี้นะครับในพริกเกลือ
ใช่ ค่ะ
ครับ
ที่เราทานผมไม่เคยทานนะเพราะนั้นเป็นบอกที่ใส่เป็นกะเพราลงไปด้วย
ค่ะ
ค่ะ
ในพริกเกลือสักครู่นี้
ค่ะ
น่าสนใจมากไม่ได้ลอง
ผมเมื่อกี้ไม่ได้ลองครับด้านหน้าใช่ไหมครับเมื่อสักครู่นี้
นะนะฮะ จะมีทั้งแบบใส่เยอะใส่น้อยผมเองก็ต้องขออนุญาตต้องขออภัยนะเมื่อกี้ตอนแรกเข้าใจผิดว่ากะเพรานี่คือ basil จริงไม่ใช่ไง
อืม
อ่าถูกไหมฮะเมื่อกี้เราพูด basil ไปสองท่านมองหน้าตาผมแบบ <laughs> ก็คือเป็นกะเพราก็เป็นกะเพรานะฮะถ้าตรงนี้นะครับอย่างที่บอกว่ามันเป็นอะไรที่น่าสนใจมากเลยหลายอย่างต้นกะเพราเนี่ยมีคนบอกผมว่ามีตั้งหลายพันนะ
ใช่ค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
อันอันนี้คือกะเพราทั้งหมด
ทั้งหมดแต่ว่าไม่มันแตกต่างสายพันธุ์กัน
แต่ใบเบยหน้าตาดู
กลิ่นกลิ่นเขาจะต่างกันด้วยค่ะน้ำมันหอมระเหยในใบกะเพราแต่ละชนิดจะต่างกัน
อ่า
นะมีทั้งกะเพราเกษตรปัจจุบันที่เราหาซื้อได้ตามท้องตลาดจะเป็นกะเพราเกษตร
เขียวเขียวใบใหญ่ๆอ่า
จะใบใหญ่ๆกลิ่นมันจะไม่ค่อยหอมค่ะ
ไม่แรงใช่
ใช่แต่ถ้าเห็นใบเล็กๆจะเป็นกะเพราบ้าน
เขาเรียกกะเพราแดงไหมครับกะเพราป่า
กะเพราแดงก็อีกพันหนึ่งมีกะเพราขาวกะเพราแดงกะเพราป่า
อ๋ออีกพันหนึ่งเหรอฮะ โอ้โห
แล้วก็กะเพราที่เป็นผสมแดงกับขาวใบจะลายๆนั้นจะมีประมาณสี่ห้าสายพันธุ์
อ่า
คนรุ่นใหม่ไม่ค่อยรู้จักกะเพรารู้จักแต่กะเพราเขี่ยคือไม่กินเขี่ยออกอย่างเดียว
ว้า กะเพราเขี่ยนะฮะเขี่ยกะเพราออก
ก็เนี่ยแหละค่ะก็มีคุณประโยชน์ก็เยอะมีสรรพคุณทางยาก็เยอะนะคะใบกะเพราค่ะ
อืม ก็ถือว่าเป็นสมุนไพรนั่นแหละ
ใช่ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของการแข่งขันหน่อยครับเชฟทีน่าเกิดสมมติผมลงแข่งผมใส่ใบกะเพราและแอบมีโหระพาลงไปด้วยแจมอย่างนี้ได้ไหมหรือต้องกะเพรา
ค่ะ
only
ถ้า authentic ไม่ได้ค่ะ
อ๋อไม่ได
ใช่เพ้ราะ authentic นางเอกพระเอกตัวหลักเราคือกระเพราใช่
ต้องกะเพรา แต่คุณจะใช้เอออย่างอื่นอะไรได้เครื่องปรุงใดๆ
เมนูต้องมีกระเพรา ได้เครื่องปรุงค่ะแต่เพราะฉะนั้นผักชูกลิ่นหลักก็คือกะเพรา
ครับ
ถ้าใส่อย่างอื่นเข้าไปมันก็จะทำให้เพี้ยนไม่ใช่ authentic แล้ว
มันจะมีเพี้ยนได้มันไม่ authentic
ค่ะ ใช่
นะฮะทีนี้ในเรื่องของเกณฑ์การตัดสินแล้วฮะโอ้โหลิ้นคนเรามันก็หลากหลายนะแล้วนี่เราจะมีเห็นเหมือนจะมีการโรดโชว์ไปตามแต่ละภาคด้วยโอ้โหผมว่าบันเทิงมากๆสนุกสนุกแน่
ค่ะก็อย่างที่บอกว่าผู้เข้าแข่งขันที่จะมาแข่งงานนี้ก็ก็เราจะคัดจาก หนึ่งก็คือความเป็น authentic
ครับ
ของกระเพราก่อนลักษณะของกระเพราก็คือต้องมีกระเพรา
อ่า
แล้วก็มีเนื้อสัตว์ที่เป็นเนื้อวัวมาผัดเพราะฉะนั้นการที่เราจะตัดสินว่าใครได้หรือไม่ได้ก็คือหลักๆคือหนึ่งวัตถุดิบที่คุณเลือกถูกต้องไหมตามโจทย์ที่เราตั้งสองวิธีการผัดเราใช้ผัดคำว่าผัดมันก็คือการผัดเพราะฉะนั้นกลิ่นรสที่เกิดขึ้นสามารถดึงชูเด่นความเป็นกระเพราได้มากหรือน้อย
ครับ อืม อืม
นะคะรสชาติที่ปรุงปรุงแล้วมันมันคือบางคนไปปรุงด้วยเครื่องปรุงรสอื่นที่มันเยอะเกินไปมันทำให้สีผิดเพี้ยนทำให้มีกลิ่นอื่นเข้ามามันจะไปกลบกลิ่นความเป็นกะเพราลงอย่างบางคนใส่ซีอิ๊วดำหรือซีอิ๊วหวานอะไรเงี้ยค่ะมันไปกลบไปดึงความเป็นกะเพราลดลงใช่มันจะไม่ชูวัตถุดิบนะคะเพราะเราจะเน้นเรื่องของความเป็นกระเพราที่เป็นอัตลักษณ์หลักตรงนี้ก็เลยจะเป็น
กลิ่นรส
point ที่เราจะสังเกตแล้วก็คัด
ที่จริงมันอาจจะดูง่ายนะ
ครับผม
ค่ะ
คือก็ผัดใช้ใช้ไฟใช้อะไรเหมือนกันแต่ว่าความอร่อยที่มันจะถูกรีดออกมาจากเวลาใส่กะเพราเนี่ยผมว่ามีความแตกต่างกัน
ครับ
นะครับนั้น ระบบที่เราจะสรรหาคนเนี่ยนะครับก็คงไม่ใช่เรื่องของการโรดโชว์แต่ว่าเราจะมีการให้สมัครเข้ามา
อ่าฮะ
ใช่ไหมฮะ สถานทูตให้อัดคลิปใช่ไหมฮะให้อัดคลิปเข้ามาแล้วเชฟก็จะเป็นอย่างท่านเชฟจินน่าก็จะเป็นหัวหน้าทีม
ค่ะ
ในภูมิภาคหนึ่งก็จะดูก่อนนะครับแล้วก็คัดเลือกมาจำนวนหนึ่งเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะให้เขามาผัดจริงเลย
ค่ะ
นะครับเพราะถึงเวลานั้นเนี่ยบางทีดูจากคลิปที่ไม่รู้มันอร่อยไม่อร่อย
ถูก
ค่ะ
นะฮะมันอาจจะตัดต่ออะไรก็ได้ตัวเองทำหรือเปล่าเราก็ไม่ทราบใช่ไหม
ใช่
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยก็จะมีการกระจายในพื้นที่ต่างๆในประมาณหกภูมิภาคนะครับในช่วงวันที่สิบหก สิบเก้า และยี่สิบสอง นะครับก่อนที่จะได้ประมาณสิบสองทีมเป็น
ครับผม
ค่ะ
ทีม finalist เนี่ยเข้ามานะครับมาเก็บตัวก่อนนะครับก่อนที่จะแข่งขัน
ค่ะ
อ่าฮะ
จริงๆในวันที่ ยี่สิบห้า
อืม
ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดซึ่งตรงนั้น
สามวัน
ไม่ได้วัดเฉพาะฝีมือของเชฟที่เราคัดมาจากต่างจังหวัดเท่านั้นนะครับ
ครับ
หัวหน้าทีมก็ต้องปล่อยพลังเต็มที่นะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็จะช่วยกันดูช่วยกันปรับปรุงพัฒนาในเรื่องของการประกอบอาหาร
โอ้โห สามวันนี้ผมว่าต้องเข้มข้นมีแต่กะเพราเชฟทำงานหนักนะคืออาหารอย่างประกวดเนี่ยมันมีหลากหลายแต่นี่มันคือกะเพรา only เลยแล้วก็มีความแตกต่าง
หลายคนว่าง่ายแต่จริงๆไม่ง่ายนะคะไม่ง่าย
ไม่ง่ายครับ
ไม่ง่ายไม่ง่าย
ไม่ง่าย ใช่ไหมคะคุณโทไม่ง่าย
ผัดกะเพรานี่คือหาอะไรกินยาก
แน่นอนเลยขอบคุณมากๆครับเชฟครับ
ค่ะ
ค่ะ
อ่ะเรามาคุยกับ เค โอ